สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ TTAHEEnjoy กับเกม BattleBlock Theater เย้
เย
อยู่กับเพื่อนของผมนะฮะ
้
โอ้โห
กว่าจะได้เล่นด้วยกันเลย
เล่นดันได้ละ เล่นกันได้ละเจอกันได้ละ เย้
เอ่อได้ข่าวว่าครั้งที่แล้วค้างไว้ด่านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ทางไว้ด่านนี้ฮะ เราเพราะฉะนั้นเราต้องมาเล่นด่านนี้ต่อฮะ
ครับคุณเข้าก่อนเลยครับ
เอาเลยนะ ไปแนะนำตัวก่อนดิ
กับผมเด็กชายภาษากบลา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 
มึงจะไม่ต้องบอก
เราเล่น
ไม่ต้องบอกอย่างนั้น อะต่อ เอาเริ่มเลย อ่า
อ่าครับ
จะขนาดนั้นทำไม
แล้ว ฮีโร่ค้างไว้ด่านนี้นะครับ
อ่า
ผมบอกแต่ชื่อเล่นเลยก็ได้ครับ ตอนนั้นชื่อหลอกครับ
เหรอ
ครับ
หลอกแน่ใจ แน่ใจนะว่าหลอก
ครับ
นะที่จริงก็เล่นไปไกลแล้วอะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
ใช่ เออใช่ครับ
ขึ้นทำไมกาลีน่าเนี่ย
จริงๆพวกเราจริงพวกเรา จริงๆพวกเราเล่นไปไกลแล้วนะครับ chapter สามนะครับ
เออ มามามา
ครับ แต่ คุณฮีโร่บอกว่าให้มาเล่นด่านที่เขาค้างไว้ก่อน
โอ้ย
อ้า
เดี๋ยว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 เคลียร์เอง เดี๋ยวเคลียร์เอง อ้า
เดี๋ยวเคลียร์เอง โอ๊ย มันติดทุกรอบเลยฮีโร่
แง่
เออ
ได้สักที นี่ในที่สุดก็ได้เล่นได้กันแล้ว เฮ้ยตากวักมาเรือมาดิ
จะบอกตอนนี้ได้นะครับ เกมนี้ต้องใช้ความสามัคคีกันสุดๆนะครับ
แต่ดูท่าทางเล่นกันแล้วเหมือนจะไม่มีเลยนะ
ไม่ใช่อันนั้นตอนเราเล่นด้วยกันเฉยๆไงตอนนั้นยังไม่ได้อัด
เออ แต่พออัดปุ๊บ อ่า ความสามัคคีขึ้นมาทันที
เอาไว้เอาไว้
ต้าโยนเข้าไป โยนไป เออ ไปริมริมหน่อย
สลับกัน
อ่ะ ทำเองก็ได้
เออ
อ่ะ ได้แล้วก็ ถ้าได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยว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 
เออ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องไปเอาตรงนั้น ตาโยนมา โยนมา นะ นี่ นี่ ทางนั้นไม่มีทางลับ อ๋อ ว่ะ ใช่ เลยรอก่อน
แล้วเฮ้ย
กูถึงได้บอกไงว่าอย่าพึ่ง
ไปเก็บแล้วเดี๋ยวมันก็ว้าให้เอง
มันต้องเก็บอันนั้นด้วยต้องเต้นกาโวก่อน มันถึงจะให้บวกสิบ เนี่ยใครไม่เชื่อเนี่ยฮะว่าเขาชื่อรพัสศักดิ์จริงๆอ่านตรงนี้ดูกดพอสเมื่อกี้ <laughs> มันเอาชื่อจริงมาทำเป็นชื่อใน stream
ไม่เป็นไรแค่แค่บอกชื่อจริงมันมันก็ไม่เสียหายหรอกฮีโร่
จริงอ่ะ
เออ
ออกไปก่อน มันกด ดับเบิลยู ไม่ได้ มานี่มามานี่มานี่
โอเค
ครับมา ดื้อดื้อดื้อเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอาไม่เอา ติดลิขสิทธิ์นี่ร้องไห้นะ
ครับ แล้วคุณจะตามผมมาทำไม
อ่ะ ช่วยด้วย
<laughs> อ่ะทำท่านินจารอแล้ว
ว่าจ้า ตรงนี้ดิ ตรงนี้
<laughs>
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบความสามัคคีครับเราเยอะมากครับ
ไปแล้วไปแล้วแอด
เออ
ตาไปข้างบนตาไปข้างบน
ชื่อเล่นก็น่าจะรู้แล้วครับ โอเคเนี่ยอย่าเพิ่งดิ <laughs> สำหรับใครที่งงนะครับจะบอกอีกทีนะครับ ว่าเกมนี้ ซื้อซื้อได้ไง ก็
ไม่ต้องไปอ่ะใครอยากรู้ไปดูใต้คลิปที่แล้วเอาเองอะไปดู part หนึ่งเขาเอง เออขี้เกียจพิมพ์บอกอะไม่เอาขี้เกียจ
<laughs> เอาเฮ้ย โอ้โห ดูความสามัคคีครับ
ความสามัคคีสูงมาก
<laughs> หนึ่ง มันเหยียบบล็อกแล้วระเบิดเหยียบไม่ได้ตกน้ำ
เจาเจาเจา
เจาะเจาะเจาะถึงเจาะเจาะถึงเจาะแน่เห็นไหมครับ
เจา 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 แวง เอบวกบวก
แล้วความสามัคคีเยอะครับ A บวกนะครับ
งอเป็นไงความสามัคคีสูงครับไอ้สามด่านหลังไอ้สามด่านสุดท้ายอะไม่เล่นนะฮะ เดี๋ยวนอกรอบ เฮ้ยไม่ต้องอะ
เดี๋ยวนอกรอบ
เดี๋ยวเล่นไป เดี๋ยวเล่นไปก่อน
เดี๋ยวเอาไว้โบเดี๋ยวเอาไว้คลิป คลิปเก็บตก
อ่าเดี๋ยวไปเก็บตกทีหลังเออ เฮ้ยไม่ต้องอย่าอย่าเล่นด่านนั้นนะอย่าเล่นตรงนั้นนะแต่อย่าเชียนะเดี๋ยวได้ซีอีกไม่เอา
เดี๋ยวไปเก็บตกตอน
เล่นตรงนั้นกี่ทีกี่ทีก็ได้ซีตลอดไม่เอาอะ เจ้าเอ เนี่ย
สำหรับใครที่ไม่รู้ทางลับนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ คุณต้องลงไปในช่องนี้นะครับ แต่ผมไม่ลงครับ
ไม่ลงงานเดี๋ยวได้ซี
เพราะเราเคยเล่นไปแล้ว เพราะว่าถ้าลงมันจะเกรดจะไม่ได้ C A
ถึงแม้เราจะเล่นด่านนั้นได้
A
A บวกบวกแต่มันจะได้ C แทนนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็ยุ่งจัง ตีต่อยเอง เอ้ย
เอาเร็ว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 
เอ้ย เออ
เฮ้ยมานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน
อะไร
ข้างบน
ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีโทษโทษโทษ โอ้ย
โอ้ย
อืมตายอนาถมาก
ตาย แต่หน้ามาก
ไปแหวบ มานี่เร็ว
อ้า
รีวจะไม่ยุ่งพี่ป๋อง อยู่เปล่า
เออ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ทำไมต้ามันไปได้เหรอ
คนมันเทพครับ
เหรอ
<laughs> ไม่มันกระโดดไปแล้ว เออแล้วก็ดันเรือมา
ไม่
ไม่ก็ไม่ไม่งั้นก็ไม่ต้องผ่าน เออตรงนั้นอะ <laughs> ดันมาทางโน้นดิ เออ ไอ้ดีดิ ไหนบอกความสามัคคีสูงไง
ตรงข้ามกับสูงคืออะไรอ่ะ
ต่ำ
เออ
เดี๋ยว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  เอาปืนน้ำแข็ง เอ้าไม่ต้องใช้แล้ว โอเคผ่านด่านแล้วครับ
แวบ
มับ มับ การใช้พลังจิต มับ
แวบ
มับ มับ
พอพอ
เอ่อตามธรรมเนียมนะครับตามธรรมเนียมเรา
สุ่มกระชับปองหลังเล่นจบหนึ่งสเต็ก
หนึ่งซีนครับไม่ใช่หนึ่ง stage
เออหนึ่งซีนหนึ่งซีน
ออกก่อนครับเอ้ยเดี๋ยวไม่จบดีกว่า
ยัง เอ็กซ์ สามซีนสองอยู่
นี่นะ เดินมาดิ เดินให้มันอยู่ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงนี้เออ
เออนั่นแหละ
อย่าบ้าง นั่นเกือบแล้ว
บันทึก โอ้ไม่ด่านรีบจบด่านนี้ด่วนเลย รีบละเหลือเวลาสองนาทีในการอัดนะ เนี่ยแปดนาทีสิบสี่วิแล้วเร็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 ว
ใครอยากรู้ว่าทำไม อยากใครอยากรู้ว่าทำไมต้องรีบจบครับ ก็ไปดูใต้ก็ไปก็ไปดูคลิปที่แล้วของคุณฮีโร่นะครับ
มันอัดได้แค่สิบนาทีอะดิ มา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ไอสายฟ้ามึงรีบๆหน่อยดิ โน้นข้างล่าง
เอ้ย
ไอ้บ้า
โอ้
เร็วเร็วเร็ว ไปไปไปเร็ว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 
ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาลงมา อ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ได้ผ่านด่านนี้ด้วย
ต้องรีบผ่านเออ ตาเหลืออีกหนึ่งอัน วันนี้ ไปเร็ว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 
เร็ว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  เอ้ยโอ้โห
ดันไว้แล้วดันได้แล้ว